อ่ะมาอยู่ผมมาดำเนินการในเกมที่มีชื่อว่า Terraria part ที่สองกันแล้วซึ่ง part นี้เนี่ยผมจะทำอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะเพราะว่ามีคนแนะนำอะไรมาผมเยอะแยะเลยนะต้องขอบคุณมาก ซึ่งวันนี้เราจะไป ใช่ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเราไปลงเหมืองกันเว้ยทุกคนไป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 เราไปลงเหมืองกัน ซึ่งไอ้เหมืองบ้านนี่ผมก็ไม่ค่อยอยากจะลงมันแล้วอืมอืมไอ้กูต่อกูต่อไอ้หาเพิ่มทางเลือกให้กับชีวิต ซึ่งเหมือนว่าจริงๆเนี่ย Terraria มันจะมีบอสหลายตัวมากเลยนะส่วนนี่คือ biome เออเขาเรียกว่ากิมสันใช่ไหม เออกูกลับละไอ้สัตว์เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนสู้ก่อนดีวะไหนลองดูหน่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ค่อยน่าสู้เว้ยไอ้นกนกนกช่วยหน่อยช่วยหน่อยเฮ้ยเฮ้ยบางทีผมอาจจะอ่อนแอเกินไปว่ะ แล้วควรจะหาของว่ะเฮ้ยกิมสันจะเถื่อนไปสำหรับผม เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยเออกูสู้นะเห็นอย่างนี้กูสู้คนนะมาเจอกูโอเคยิ่งไปยิ่งมาเยอะหนีดีกว่าสิ่งสำคัญในการเล่น Terraria เลยเนี่ยก็คือการหาแร่นะซึ่งเอาจริงๆผมมีแร่น้อยมากเว้ยตอนนี้ผมได้เออเขาเรียกไง pickaxe ใหม่มาใช่ไหมมันคือ lead ซึ่ง lead เนี่ยสามารถขุดได้ดีกว่าเดิมผมก็ไม่รู้ว่าดีขนาดไหนแต่ว่าเราต้องหาแพลตินัมเว้ยไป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 ส่วนเรื่องอีเวนต์ต่างๆเอาไว้ว่าปล่อยมันไปก่อนนะเพราะว่าอีเวนต์มันเยอะมากอืมเดี๋ยวมันก็เกิดขึ้นมาเองอ่ะ เฮ้ยมาเปลี่ยนสีวะนี่คือต้นตะบองเพชรที่ปลอดภัยสำหรับชีวิตผมเอาจริงผมเริ่มหลอนแล้วว่ะเฮ้ยตัวเฮียอะไร เอ๊ะมึงเอ๊ะอืมอืมโอเคไม่ทำอะไรผมใช่ไหมขอบคุณครับ ส่วนนี่ โอ้รูลึกมาลากาต่อไปเลยเชื่อกูเยอะเชื่อกูเยอะค่อยๆแปะไป โอ้โห กูลงมาทำไมตั้งลึกกูขึ้นเลย ตัวเฮียอะไรวะน่ะเอ้ยมันคือ vulture มันคืออีแรง โอ้โห สิ่งมีชีวิตทุกอย่างบนโลกใบนี้พร้อมจะฆ่าผมยกเว้นกระต่ายมามาแต่กูจะไม่กลัวเว้ยการเดินทางของ Bleuno ยังคงดำเนินต่อไปผมอยากเปลี่ยนชุดชิบหายเลยชุดอะไรวะเนี่ยผมรอดจาก biome ทะเลทรายแล้วว่ะ อู้ เฮ้ยเข้ามาสู่ biome ป่าเฮ้ยโอเคเราเจอสถานที่ที่เราต้องมากันละ ป่ะ ทุกคนเราพร้อมลุยกันละเฮ้ยมันมืดยังวะ เฮ้ยมันไม่มีวิธีทำให้สว่างกว่านี้เลยเหรอเฮ้ยเฮ้ยแร่แร่แร่เอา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 มาทีอาจจะต้องการหินด้วยใช่ไหมเอาหินมาด้วยหินมาด้วยกูไม่พกระเบิดมาวะลึกลงเท่าไหร่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่นี่หายหายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลงมาลึกเกินเฮ้ยไอ้ที่มีกล่องด้วยว่ะวู้ฮู้นี่คืออะไรอะ climbing claw เอามาใส่ไว้ก่อนใส่ไว้เอาเท่แล้วก็เก็บแม่งทุกอย่างที่กูเห็นมาเลยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้ต่อเชือกต่อเชือกปับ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 เราเล่นเกมนี้เราต้องเป็นคนรอบคอบเว้ยหากว่าเราไม่รอบคอบใช่ไหมใช่ก็ตายประมาณนั้นจะทำอะไรเนี่ยคุณต้องคิดหน้าคิดหลังก่อนเหมือนชีวิตจริงอ่ะเออหากคุณไม่คิดหน้าคิดหลังเนี่ยคุณอาจจะกลายเป็นศพในภายภาคหน้าได้เพราะงั้นเราต้องระวังตัวดีๆนี่เอาหายมานี่โอ้ระเบิดมันกลับบ้านอย่างนานเลยเกมนี้กูใช้เวลาเดินทางเป็นชั่วโมงเออลึกเหลือเกินนี่อืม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 อ่ะชึบสวัสดีครับเอ้ยข้างล่างเป็นน้ำเหรอ ส่วนนี้แร่อะไรนี่ copper โอเคเฮ้ยมีข้างบนกับข้างล่างว่ะไม่รู้ยิ่งลึกยิ่งดีเฮ้ยเชี่ยของดีทุงสเตน เอามาเลยเอามาเลยเอามาเลยเอาจริงเนี่ยเกมนี้มันมี เอ็น พี ซี อยู่มากมายหลายตัวเลยนะซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเราจะต้องไปทำเออทำบ้านให้มันอยู่ด้วยก็คือบ้านของเราเนี่ยแหละ สร้างห้องให้มันใช่ไหม ซึ่งเอาจริงๆ อืมมามาใหม่ยังไม่ใช่ part นี้เอาจริง part นี้กันเลยก็ได้นะ ไม่ค่อยคิดละกันขอขุดก่อนคือแร่อะไรเก็บบอกแพลตินัมอ่ะโอ้โหดีเลย กำลังต้องการเลยเฮ้ยโอ้โหข้างในนี้มีของดีอีกทีนึงขุดยาวๆไปทุกคนกูต่อเก้าอี้ขุดด้วยซึ่งจากที่หลายๆคนแนะนำมามันจะมีอีเวนต์หลายๆอย่างเลยนะแบบเออก่อน hard mode นู่นนี่นั่นใช่ไหมซึ่งพวกไอทง item เนี่ยเมื่อมีของลงของลับโอ้โหเยอะแยะมากมายเอาเป็นว่าขอบคุณมากครับทุกคนก็รู้ผมมันติ๊งตองเว้ยทำอะไรก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันไอ้เหี้ยกูก็แค่มาขุดเหมืองอ่ะกูบอกเลยคุ้ม เสียงอะไรใครตายท็อตก็จะหมด ชีวิตดีๆที่ลงตัวเฮ้ยเอ๊ะผมเห็นไม่หากผมมองไม่ผิดนะทุกคนลองแบบเพ่งเลยไอ้ไม่ต้องเพ่งก็ได้เดี๋ยวปวดตาขวามือมันจะมีทางไปต่อเว้ยเห็นไหมทุกคนสังเกตไหมมันจะลางๆมันจะลางๆความเจ๋งของเกมนี้ก็คือ pickaxe เราไม่มีวันพังอะละอุปกรณ์ทุกอย่างไม่มีวันพังเลยนี่แหละโคตรดีจะได้ไม่ต้อง craft บ่อยๆหากให้ craft บ่อยๆผมเครียดตายเลยนะ Blood Moon is Rising คืออะไรอ่ะไอชิบหายอีเวนต์ Blood Moon มาเหรอเฮ้ยผมต้องกลับบ้านปะเนี่ยมึงผมจะต้องกลับบ้านใช่ไหมเฮ้ยมันจำเป็นต้องกลับบ้านหรือเปล่าวะเฮ้ยเฮ้ยรีบไปรีบไปอีเวนต์ไม่ได้มาบ่อยๆเออ มันตัวเหี้ยอะไรกลมๆทุกคนผมกำลังจะกลับบ้านผมเจอไอ้ก้อนเนื้อ โอ้โหถึกชิบหาย เอาเด็กกูสู้เว้ยกูมีโยโย่เลย มึงเข้ามาหาตัวกูไม่ได้ นี่แน่นี่แน่โอเคไปต้องรีบกลับบ้านว่ะวิ่งเฮ้ยเฮ้ยมาดูทุกคนผมปลอดภัยดีผมรอดชีวิต โอ้ เฮ้ยเคอะไรเต็มบ้านเต็มเมืองกูเลย ครับของแป๊บเฮ้ยไอ้เหี้ย Blood Moon บุกบ้านโอ้โหไปล้านเลยทุกคน เอาดิกูสู้นะเว้ยเห็นอย่างงี้กูสู้นะเว้ยโอ้โหตายตายหาตายโหงโอ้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 ช่วยด้วยช่วยด้วยไอ้กูรอดว่ะ ชี้กูรอด เฮ้ยขึ้นบนขึ้นบนไม่เฮ้มันเป็นอีเวนท์ที่ไม่ปานีผู้เล่นจริงๆว่ะ เฮ้ยไกด์เพื่อนรักอย่าเพิ่งตายนะเว้ยผมผมจะรอดชีวิตมาแล้วระหว่างที่ผมกำลังเอาตัวรอดเนี่ยผมเออไป craft pickaxe มาด้วยละเนี่ยได้ pickaxe นี้มาเจ็ดเคไปเดี๋ยวเราเก็บของแล้วลุยกันต่อดีกว่าโจเซฟ the merchant has arrived เฮ้ยไอโจเซฟมึงอยู่ไหนวะ เฮ้ยโจเซฟมึงเป็นใครเฮ้ยโจเซฟเพื่อนโอ้โหวันดีว่ะอืมไหนดูหน่อย โอ้โหไอ้เคขายของสุดโหดนะเนี่ยเอาไปว่า welcome ว่ะเพื่อนอืมกูถามจริงไอ้สัตว์ โอ้โห นี่กูจะปลาทองเดินได้ปลาอะไรเดินได้วะเนี่ยผมไม่รู้ผมไม่สนแต่ภารกิจเราก็คือลุยลงเหมืองกันต่อละอืมเมื่อกี้อีเวนท์ที่แรกผมขึ้นไปเออไม่รู้เหมือนกันรีบขึ้นไปทำไมรอบนี้เราไปซ้ายมือกันบ้างดีกว่าไปเราค่อยๆลงข้างล่างกัน เฮ้ยเฮ้ยตัวเคี้ยอะไรวะหน้าไอ้สัตว์เกมนี้จะทำกูหัวใจวายทุกรอบไม่ได้ล่ะเจอแร่อะไรก็โคตรโคตรไอ้แห่ pickaxe กูโหดแล้วไปไง โอ้โหขุดอย่างชิวจริงๆแร่มันใช้เยอะมากเลยนะการ craft แต่ละอย่างนี่แบบโอ้โหผมแทบจะหมดตูดไปกับมัน อะไรตายขวามือเมื่อกี้ ไม่น่าใช่เรื่องดียิ่งลงมาลึกเรื่อยๆยิ่งเจออะไรแปลกๆรอบนี้กูเจอปลาอืมปีรัญญานี่ตีแม่งตายฆ่าปีรัญญาตายด้วยโยโย่เฮ้ยแร่สีแดงเฮ้ยปีรัญญาเกยตื้นเฮ้ยไอ้แร่นั่นน่าสนใจว่ะกูลงมาหาแล้วเพื่อนไหนมันคือแร่อะไร เย็ดเคกิมเทนโอ้โหแร่มันเยอะแยะมากมายกูได้กิมเทนมาอืมหาต่อหาต่อเฮ้ยเฮ้ยน้ำเปลี่ยนเป็นสีเหลือง น้ำศักดิ์สิทธิ์ เอ้ยเฮียไอ้สัตว์โอ้ดีนะลงน้ำอ่ะโอ้โหตัวเฮียอะไรวะนั่นน่ะซาลาแมนเดอร์ เฮ้ยสไลด์มาเริ่มพ้นพิษได้ด้วยเฮ้ยโอ้โหข้างล่างมันตัวหาอะไรเต็มเลยวะน่ะกูต่อสู้เอเคทำมันกระตกปลาโอ้โหเย็ดเคลงไปอย่างลึกไปกูต่อเชือกเลยสวัสดีครับผมลงมาแล้วเอาจริงๆมันก็ เหมือนจะมีนะ ใช่ไหมมันคือมีใช่ไหมเนี่ยขวามือเราไปได้ไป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 คำถามที่ดีที่สุดเลยคือกลับบ้านยังไงวะเนี่ยแม่งลงมาอย่างลึกเลย เลยเราขุดแร่ไปก่อนนะ ช่วงก่อร่างสร้างตัวไม่ค่อยมีอะไรมากโอ้โหเฮ้ยผมเห็นหัวใจ หัวใจเต็มไปหมดเลยเฮ้ยดีเลยเงี้ยดีเลยเอาหัวใจมาให้ผมเนี่ยของดีเฮ้ยเฮ้ยจมจมไอ้เหี้ยจมชิบหายแล้วกูได้หัวใจมาสองอัน อืมใช้ไปเลยเหมือนว่าข้างล่างเราจะลงไปไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่าหากเราลงไปเนี่ยจมน้ำตายเลยส่วนเรื่องการกลับบ้านไม่ต้องห่วงเว้ยทุกคนเดี๋ยวผมกลับบ้านเองนะอือฮึเพราะยังไงผมก็ว้าไปนู่นให้อยู่แล้วไม่ต้องเป็นห่วงว่ะกูปาระเบิดแม่งอาชิบหายละสัตว์โอ้แล้วก็ถึงเวลา ต่อสู้อือหือตกปลาไปลุยกันต่อ โอเคกลับบ้านกันโอ้โหโอ้พึ่งพึ่งพึ่งเต็มเลย เฮ้ยเย็ดเคเราเจอพึ่งกันว่ะมันคือออเน็ตอะนะโอเคกูไปก็ได้ทักทายกูแย่มากไปเราต้องรีบหาอากาศหายใจทุกคน ก่อนที่เราจะตายอะนะเร็ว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 จะทันปะวะทุกคนเอ้ยเอ้ยเร็วครับเร็วเร็วไอ้สัตว์ให้กูหายใจเฮ้ย โอ้ โห โอ้ซึ่งเอาจริงๆตอนนี้เนี่ยผมยังไม่เจอเป้าหมายที่ผมต้องการจะไปเลยนะแบบผมไม่รู้ผมต้องไปหาซากปรักหักพังหรือเราต้องขุดแร่อีกนานแค่ไหนแต่ที่แน่ตอนนี้ผมรวยมากโอ้โหสลาแมนเดอร์มันน่ากลัวยังวะน่ะไม่รู้กูจะลงไปหามึงสลาแมนเดอร์กูมาถึงลงมาทางนี้โอ้โหโอ้โห นี่สินะอากาศหายใจโอ้ในที่สุดกูก็รอออกมาจนได้เพราะว่าจริงๆเราควรจะลงเหมืองใกล้ๆบ้านเว้ยผมมาไกลแล้วผมไม่ค่อยเจออะไรเลยเอาจริงมันยากเกินไปสำหรับผมแม่งจะไปสู้ก็เหนื่อยเดินทางยังเหนื่อยเลยเหมือนกูเป็น homeless เนี่ยโอ้สวัสดีครับใช่เราควรจะลงอะไรใกล้ๆบ้านบ้างเว้ยแบบเช่นอันนี้เห็นไหมนี่ทุกคนก่อนจะกลับบ้านไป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 ไถกูไถ เฮ้ยกองเอามา วับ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 นี่ไงผมบอกละ เฮ้ยฟอสซิลเหรอเราฟอสซิลไปทำอะไรได้บ้างอ่ะ หืม ตัวเลขอะไรวะน่ะเฮ้ย golfer ไอ้เหี้ยเอ้ยนักกอล์ฟนี่หว่า โอ้เพื่อนหวัดดีว่ะอืมแม่งขายของไอ้สัตว์ขายไม่กอล์ฟโอ้เจริญพรเป็นประโยชน์กับกูมากเลยโอ้โหแมงมุมแมงมุมเฮ้ยนักกอล์ฟเพื่อนช่วยกูหน่อยโฮมรันใส่หน้ามันไอ้น้องเบสบอลนี่หว่าต้นตะบองเพชรเออเออผลักไปผลักไปเฮ้ยเชี่ยโดนลบว้าวเกือบไปแล้วกูว้าวนกกูเองอ๋อไปลงล่างกันทุกคนอย่าไปหยองอย่าไปกลัวเว้ยเอาจริงเรื่องคันนี้มันจิ๊บจอยว่ะเนี่ยเช็คสำรวจทางโอเคไม่ต้องลงไปก็ได้จริงๆอ่ะโอ้โห แม่งเฮ้ยเฮ้ยอย่านะเว้ยมึงอย่านะเว้ยเฮ้ยผมมีวิธีเว้ยทุกคนผมมีสิ่งดีผมมีสิ่งที่เรียกว่าระเบิดพวกมึงอ่ะรับไปคนละลูก อืม มันมันตายวะน่ะฮ่าฮ่าแล้วกูก็ลงมาได้ไอชิปหายแล้วกูรีบลงมาเกิน โอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหเย็ดเค ขอบคุณต้นตะบองเพชรไปครั้งแรกที่กูขอบคุณมึงเฮ้ยอย่านะเว้ยอย่านะเว้ยอย่าอย่าผมยังไม่อยากตายตอนนี้อืมอืม โอเคไอ้บูทำดีว่ะจะว่าไปจริงๆผมก็เก่งเหมือนกันนะแหละแค่กูรอดมาได้กูก็โหดละโอเคเราต้องผลักไปขวาใช่ไหมเออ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 ผมไม่เคยกลัวอะไรขนาดนี้มาก่อนเลยผมเป็นตะบองเพชรโฟเบียละไปขวาไปขวาเฮ้ยมืดมืดมืดขอดูเฮ้ย เฮ้ยชื่อป่ะไปนู่นเลยเพื่อนเฮ้ยไม่ใช่ทางกูโอ้ยโอ้ยชิบหายโดนลุมสุ่มหนี หนีก่อนเฮ้ยจ้าไอ้บูมึงทำได้เว้ยมึงต้องรอดโอ้ยโอ้ยจะตายจะตายเฮ้ยจึบโดนลบจึบจึบหนีหนีฮึฮึ หนีก่อนหนีก่อนแดกยาแดกยา วู้เย็ดเค skill ตัวรอดเป็นสิบอือ หือมามามึงชื่ออะไรแอนตี้ไลออนใช่ไหมกูจะจำโอเคพ่อมึงแม่งมาเรื่อยๆเลยเฮ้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 ยมันถึงเวลาผมว่ะเฮ้ยปาระเบิดมาตรงนี้ แล้ววิ่งผ่านไป อือหือไอ้เหี้ยมากูฉลาดจังวะ โอ้โหเย็ดเค เขาเรียกว่า ไอ คิว การต่อสู้โคตรสูงเออ วู้เย็ดเคแล้วผมก็รอดชีวีการต่อสู้โคตร intense ไอ้สัตว์เฮ้ยข้างล่างไปได้เหตุใดกันเล่าเราจึงจะไม่ไปอือหือเย็ดเคกูส่งโยโย่ไปได้ไหมโอ้โหอยากกลับบ้านเลยกูมึงสู้กูตรงนี้ไม่ดีเว้ยเราตายได้นะเราตายได้เพื่อนเฮ้ยมึงอย่าเพิ่งลงมานะ ไอ้ชิไม่ทันละแม่งไม่เคยจะห้ามเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้ชิแม่งผลักผมเข้าตะบองเพชรเฮ้ยโดนลบอุ้ยเย็ดเค โห ไอ้ห่ากูรอด แดกยาเลยกูพวกมึงทำอะไรกันอันตรายมากเลยเนี่ยเอาจริงเนี่ยเราควรทำตัวชิวๆในเกมนี้นะเพราะถ้าหากเราแบบเออคิดมากกับมันเนี่ยมันจะเครียดไง ใช่เพราะงั้นเราจะไม่เครียดกันเล่นเกมนี้ให้ชิวๆเอ้ยไอ้ก๊อฟมึงยังไม่กลับบ้านเลยเหรอโอ้โหไปขวานะมึงไปขวาไอ้ยาไปขวาดิสัตว์โอ้กูขออะไรไม่เคยได้ดังใจเลยเราสามารถแต่งตัวเหมือนต้นตะบองเพชรได้ไหมผมอยากจะแต่งตัวเหมือนต้นตะบองเพชรละโอ้โห เย็ดเค อืม เฮ้ยแม่งยิงอ่ามาอีกตัวโอ้โหข้างล่างแม่งโดนเป็นล้าน ตะบองเพชร เอ็ม วี พี เฮ้ยผู้คนเห็นซ้ายมือป่ะเมื่อกี้เมื่อกี้ที่มันโผล่มามันเหมือนแมงปอตัวยักษ์เลยไอ้เชี่ยแมงปอทอดโอ้ชิบหายแล้วกูแล้วมึงจะให้กูเจอแต่อะไรดีๆไม่ได้เหรอวะเนี่ยมึงนำพากูมาเจออะไรเนี่ยใช่ข้างล่างแมงปอทอดจริงเว้ยทุกคน เออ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 เฮ้ยไม่เยอะไปหน่อยเหรอเฮ้ยตายได้ตายได้เอ้ยชิบหายโอ้โหตัวใหญ่ๆข้างบนเอ้ยกูตายก็ได้ตรงเนี้ยเฮ้ยหนีเว้ยผมยังไม่ตายอ่าติดแล้วผมก็กลับมาไงน่ารักเลยดิครับของแล้วเก็บของเลยกูนี่เป็นไงทุกคนเฮ้ยปลาบินเหรอวะน่ะนี่กูเจอปลาบินใช่ไหมนี่เป็นไงผมอัปเกรดใหม่แล้วว่ะเรามีทุงสเตนเว้ยเรามีเกาะทุงสเตนอะไรซึ่งเอาจริงผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ว่าผมต้องทำอะไรต่อตัวคิดว่าตอนนี้เนี่ยเราลุยเหมืองมามากพอแล้วมันถึงเวลาที่เราต้องอัปเกรดบ้านเรากันบ้างนะอือฮึใช่อัปเกรดบ้านเว้ย เฮ้ยลุงผมต้องทำยังไงกับบ้านวะ เอ็น พี ซี จะได้มาอยู่อืมเหมือนผมต้องมี workbench ใช่ไหมมี workbench มีเก้าอี้ให้มันโอเคปะ อืมสร้างชั้นสองก่อนไอ้หาบันไดครับไง เอาจริงเราไม่ควรสร้างบ้านตอนกลางคืนนะเพราะทุกคนหาผมสร้างบ้านตอนกลางคืนใช่ไหม อืมไอ้พวกผีบ้ามันจะมาหาเราอะดิผมก็เลยครับธนูมาเนี่ย เย็ดเข้กูมีธนูไว้สู้ละ มึงบินหนีกูไม่พ้นหรอกดูว่าโชว์ว่าเช่าเย็ดเข้โคตรแม่นอือหื อทีนี้เนี่ยเราควรจะสร้างบ้านใช่ไหมเราควรจะมีชั้นสองเว้ย ดังนั้นเราก็ต้องเจาะพื้นซึ่งเอาตรงนี้ออกก่อนผมว่าประมาณนี้ไอ้พวกนี้ออกด้วย เออเดี๋ยวกูค่อยต่อมึงไม่ต้องห่วงเว้ยสิ่งที่เราต้องมีคือ wood platform นะโอ้โหเย็ดขี้แม่งใช้ค้อนผมได้บันไดมาจากการใช้ค้อนเว้ยทุกคนจะไว้สิ่งที่เราจะไม่ทำลายในเกมนี้นะก็คือกองไฟนี้กับนี่ดอกไม้อันนี้เพราะมันคือแบบเออ iconic ของผมเลย ส่วนที่แน่ๆนะผมอยากจะขยายบ้านมาเหมือนกันเพราะว่าบ้านมันเล็กเกินไปอาจจะขยายไปขวามือก็ได้ แต่จริงๆไม่ต้องขยายก็ได้นี่หว่า อืมใช่เราขยายข้างบนแทนไงเอ้ยไอ้สัตว์เราสร้างเลยโอ้โหประกอบไปแล้วน้องกระต่ายสวัสดีครับเข้าบ้านไหมภารกิจต่อไปของเราคือการแปะกำแพงอะนะฟังดูไม่ยากใช่ไหมปั๊บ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 โอเคเรียบร้อยนี่คือกำแพงของเราแล้วผมก็ให้ไฟไป เฮ้ยอะไรมันเลยออกมาโอเคเฮ้ยสวยงามวะเนี่ยที่ที่คำถามต่อไปคือ เอ็น พี ซี มันจะอยู่แบบไหนกัน อืมใช่แบบมันอยู่ได้แบบไหนอะนะไงโอ้โหเฮ้ยเอาไปไอ้ลูกตานี่คือแผนการชั้นต่อไปของผมเองแล้วเราก็จะขยายขวามือไปเรื่อยๆอ่าเอาอย่างนั้นละกันแต่ทีนี้ใน เอ็น พี ซี มันอยู่ยังไงแบบเออห้าคูณห้า แปดคูณแปดเหรออืมอืมผมว่าประมาณนี้น่าจะโอเคสำหรับ เอ็น พี ซี ใช่ไหมเดี๋ยวเราต้องลองกัน เอ็น พี ซี เนี่ยต้องมีโต๊ะและ เอ็น พี ซี ก็ต้องมีเก้าอี้เออนั่นคือบ้านหนึ่งหลังของ เอ็น พี ซี ได้ไหมนี่ส่วนตรงนี้เราก็เอาประตูมาปึ๊บปั๊บอ่ะเก้าอี้ปั๊บปึ๊บอ่ะ workbench ด้วยมันใช้ workbench หรือมันใช้เก้าอี้ธรรมดานี่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ อืมเราก็จัดให้สวยงามปึ๊บเออประตูเย็ดเค นี่ผมได้บ้านมาแล้วโอ้โหสวยงามว่ะมันต้องห่วงมันต้องห่วงหาคงคิดว่ามันจะจบแล้วผมบอกเลยว่ายังไม่จบนะเออเดี๋ยวผมต้องตัดต้นไม้กันก่อนนี่เราจะเคลียร์ไปขวามือเลยเพราะว่าเราต้องขยายให้มันกว้างกว่านี้นะเอาจริงๆมันก็ไม่จำเป็นต้องขยายอะไรมากแล้วแหละอืมใช่เพราะว่าถ้า เอ็น พี ซี ผมมาอยู่บ้านหลังนี้ได้ก็จบแล้วอ่ะคำถามคือมันจะมาไหมดีกว่าผมสร้างผิดหรือสร้างถูกอะไรบอกกันได้เลยนะเพราะตอนนี้ผมกำลังสร้างมองข้ามมันไปก่อนอืมซึ่งชั้นต่อไปเนี่ยเอาไงดีชั้นต่อไปเราควรสร้างเพิ่มด้วยปั๊บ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 ส่วนนี้คือชั้นข้างบนเออเดี๋ยวนะผมต้องเว้นไว้เหมือนเดิมใช่ไหมเออเว้นเหมือนเดิมแล้วกันเฮ้ยผมว่าได้ว่ะเฮ้ยเอาจริง เอ็น พี ซี ผมไม่นั่งแล้วเฮ้ย ให้มันได้อย่างนี้ดีว่าเพื่อนช่างสวยงามอะไรเยี่ยงนี้วะนี่ที่เหลือผมก็แค่กั้นเอาประตูมาใส่แล้วติดกำแพงปะถึงเวลาตัดต้นไม้หากำแพงโอ้โหโห Terraria เป็นเกมน่ารักเว้ยทุกคนเอาจริงๆเราไม่ควรจะเล่นให้มันเครียดเห็นไหมผมสร้างบ้านเนี่ยเกมนี้มันก็สนุกได้อืม ใช่แล้วไม่ต้องมาเครียดลงเหมืองอะไรแล้วต่อสู้อะไรมากมาย แต่จริงๆผมก็ควรทำอย่างนั้นเหมือนกันเพราะว่าหากผมไม่ลงเหมืองเมื่อไหร่เกมจบโอเคผมมาเรียบร้อยมันถึงเวลาเราติดกำแพงโอ้โหการติดกำแพงนี่เป็น เอ เอส เอ็ม อาร์ ได้เลยเนี่ยดูดิ โอ้โห สำหรับใครที่ดูแล้วรู้สึกว่าอยากเล่นเนี่ยเออผมแนะนำเลยเอาจริงเกม Terraria เป็นเกมที่ครบเครื่องเรื่องอารมณ์นะมีทุกอย่างครบสูตรเลยทั้งการแบบเออทำฟาร์มใช่ไหมเนี่ยมีฟาร์มดอกไม้เดี๋ยวไม่นานผมก็ต้องทำอ่ะนะตกแต่งบ้านให้สวยงามมีการสร้างบ้านมีการลงเหมืองสู้บอสเออและที่สำคัญเลยคือมันเล่นกับเพื่อนๆได้หากใครที่แบบโอ้โหเพื่อนๆสนใจด้วยเนี่ยผมแนะนำเลยเกมนี้เล่นกับเพื่อนโคตรหนุกโอเคแล้วก็ประดับเอาเฮ้ยแม่งขาดนิดเดียวแม่งเอ้ยกลัวตรงพอแล้วเงี้ยเออเรียบร้อยว่ะไปแปะไฟเออประมาณนี้ประมาณนี้ที่เหลือก็แค่ใส่ประตู ใส่ประตู วางโต๊ะอ่ะวางเก้าอี้ป้าบ ป้าบเรียบร้อยโอเคเฮ้ยเย็ดเข้คุณหมอมา เป็นไงทุกคนบ้านผมได้ผลว่ะเฮ้ยโอ้จะร้องไห้อืมตอนนี้เรามีบ้านให้กับเออ เรามีหมอใช่ไหมเรามีเออ shopkeeper สักอย่างหนึ่ง และจริงๆเราควรจะมีไอ้นักกอล์ฟหนึ่งคนด้วยอืมแล้วก็ไกด์อ่าประมาณนี้ซึ่งเดี๋ยวผมจะสร้างให้มันใหญ่กว่านี้เลยอะนะแบบโอ้โหข้างบนนี้ก็จะมีแบบพวกหมอหมอพวกอะไรอีกส่วนเรื่องทางคงทางขึ้นข้างหน้านี้เดี๋ยวค่อยๆจัดการเองแล้วกันบ้านเราจะค่อยๆขยายไปเรื่อยๆนะ พอหอมปากหอมคอวันนี้ได้อะไรมาเยอะแยะมากมายโอเคสำหรับเธอใน part นี้เขาจบลงตรงนี้ก่อนใครชอบฝากกดไลค์ก็ตามลูกกระดิ่งผมด้วยสำหรับตอนนี้เราขอตัวลาไปก่อนผมไปแล้วเอ้ยลอยตามใหม่ part สาม